วัสดีค่ะอ้วนมาเล่นชะนีนะคะ วันนี้ อ้วนมาเล่นหิมะค่ะ
กันก๊อตมันไม่กล้าแตกก็กลัวต้องจ่ายค่าไปกันก๊อต
อันนี้แคนดี้เจ้าเก่า แคนดี้
ลุยมาก
แคนดี้เขาเมีย
กลัวลุยฟุดมากมันหนาวเด้อ
แคนดี้
เรามาปั้นคะเนมันกัน
แคนดี้
ตีนมึงทำกูหล่นเมื่อกี้น้ำกูแตกเลยเมื่อกี้
อุ้ยเขาถุงมือเขาไม่ใส่จะมาปั้นชะเนมัน
เฮ้ยมึงต้องรับผิดชอบนะ
วีซ่า
น้ำกูแตก
วีซ่าเข้ามาเฮีย วีซ่าเข้ามาเฮีย เข้ามาเฮียไปชัส เฮ้ยวีซ่ายูสุชนีเข้ามาอินชนี วีซ่าก็มาเล่นหิมะค่ะ
เขาทำยังไงวะ
สนุกกว่าคนก็คือสนุกกว่าหมาก็คือคนนี่แหละค่ะ
นานคนมีลูกเยอะ
จะปั้น
เอาทำสิเออทำสิเออทำสิ
มึงมีลูกไม่จริง
สอนให้สอนทำไว้เผื่อมีลูกไง
หิมะตกค่ะหิมะตก หนาวใส่ถุงมือก่อน
กิ้งไปอย่างนี้ไง ปั้นแล้วก็กิ้งกิ้งมันไม่เป็นก้อนใหญ่
หนาวมากเลยค่ะ
เพื่อคอลลาเจนเหรอ
บุ๋ม บุ๋มเรากลับกล้องตรงไหนวะบุ๋มเราถ่ายวิดีโอทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ โอ้ยหนาวแท้วันนี้มันขึ้นหมดเลยเรากลับกล้องตรงไหนวะไม่ได้
จะมีตัวนี้ หยุดก่อนถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว ถ้าเราจะกลับกล้องมันจะถ่ายตรงไหนกลับตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
มีมีมันจะมีอยู่เออมันถ้าตอนถ่ายอยู่อะมันไม่มีมันจะกลับไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าตอนที่ยังไม่ถ่ายอะกลับ
ได้อยู่นะตอนไม่ถ่าย ดูสิเนี่ยลูกเล่นอันนี้ก็เล่นสนุกสนานเลยอ้วน
หาไปหาที่มันอยู่บนยอดหญ้ายอดไอ้นี่ดีกว่ามันถูหน้าพี่
เฮ้ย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  มีคนถ่าย
ใครถือโทรศัพท์
มีคนแจ้งตำรวจเว้ย
ตัว ตัวเดี๋ยวมึงไม่ต้องมาจับกูนะ มันยังไม่ล้างเลยอะ
พอแกก็แยกๆกันหน่อยสิ อ้วนมาคอมีอ่ะอ้วนมาแล้วเร็วๆเร็ว อ้วนมาแล้ว ชื่ออันทอนค่ะแต่ว่าเขาอ้วนก็เลยเรียกเขาอ้วน จ้า ฉันถ่ายหมา
ถ่ายหมาอีกแก
พวกเธอน่ะไปรวมกลุ่มกันฉันไม่อยากถ่ายลงวิดีโอเข้าใจไหม
ไม่ฉันจะถ่ายคนเดียวแต่
ฉันถ่ายวิดีโออยู่ หมาเล่นหิมะค่ะ